สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่เดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรระพีพันธ์แดงตันกีนะครับผม ซึ่งอาจารย์เป็นประธานหลักสูตรการจัดการเกษตรอินทรีย์วิทยาลัยนานาชาติของมหาลัยแม่โจ้นะครับผม วันนี้จะพูดเรื่อง P-คีเลต ครับอาจารย์
ครับ
ตอนนี้ P พี่ๆหลายคนมีเคยใช้ N-คีเลต ไปแล้วนะครับผม P-คีเลต ของเราเนี่ยก็มีสวนสวนผลไม้นะอาจารย์ เดี๋ยวนี้เขามีตั้งแต่ทำแพ็คโคไปแล้ว
ครับ
จะให้เขาเรียกอะไรจะให้ออกดอกละ
ครับ
หรือว่ามังมังคุดที่กักศกทำศกกันไปแล้ว
ครับ
หรือว่าไม้ผลต่างๆนะครับผมที่หลังจากบังคับการออกดอกเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เสร็จกระบวนการนี้แล้วเนี่ยเราจะแนะนำให้พี่ๆเขาใช้ P-คีเลต เนี่ย
ครับ
ครับซึ่งปกติเขาก็ใช้อะไรมีปุ๋ยเกล็ดมีอะมิโนมีสาหร่ายแคลเซียมแมกนีเซียมซิงค์ซัลเฟอร์เหล็กโอ้เป็นขวดขวดเยอะเลย
เขาเรียกว่าชุดเปิดตาดอก
ชุดมีเป็นชุดชุดอ่า
อ่ามีเป็นชุด ครับ
ทีนี้อ่าของเราเนี่ยใช้เฉพาะของเราตัวเดียวเนี่ยอาจารย์อยากให้อาจารย์ลงรายละเอียดให้หน่อยว่าตกลงใน
ครับ
P-คีเลต มันมีอะไรมันจะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้อย่างไรหลังจากทำสารเสร็จนี่นะครับ
ครับ ครับ
อ่า
จริงๆมันมีอยู่สี่ห้าส่วนที่ที่อยู่ในใน P-คีเลต
อ่าฉลากสีเหลืองนี้นะครับ
ที่เราคิดค้นมานะครับผม
ครับ
อันแรกเลยเนี่ยนะครับเรามองว่าในส่วนของตัวที่จำเป็นจะต้องเอ่อให้มันติดดอกแล้วก็เริ่มเริ่มบำรุงเนาะ ก็คือในเรื่องของคีเลตอ่าแคลเซียมคีเลตโบรอน
อ่า อ่า
อ่าพวกนี้แล้วก็คีเลตแร่ธาตุอื่นๆที่ต้องการนะครับเหล็ก
ที่เขาต้องการช่วงนี้นะฮะ
เหล็กแมกนีเซียม
อ่า
ซิงค์นะครับ
อ่า
ซึ่งคำว่าคีเลตอย่างที่เราบอกก็คือคีเลตคือการห่อหุ้ม
อืม
เพื่อให้มันเข้าไปได้เต็ม
อ่า
พอเรามีสามสี่อ่าที่ตัวที่ผมบอกเนาะแคลเซียมโบรอนแล้วก็ธาตุรองเสริมอื่นๆ
อ่า
เหล็กซิงค์แมกนีเซียมที่เราต้องการ
อยู่ในนี้หมด
มันอยู่ในนี้หมดแล้ว
ไม่ต้องซื้อเป็นขวดขวดนะ
ถูกต้องแล้วมันเป็นคีเลต
อ่า
เพราะฉะนั้นคีเลตทั้งหมดเท่ากับว่ามันกินได้เต็มร้อย
อ่าคือความเป็นคีเลตนะครับพี่ๆหลายคนได้ดูหลายคลิปอ่าคีเลตคือเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเอาเอามาหุ้มธาตุอาหารต่างๆที่ว่านี้ไว้
ครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่เราใช้อ่ะเราใช้คีเลตจากธรรมชาติ เราใช้อะมิโนมันทำคีเลต
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ อีดี ที เอ ที่เป็น
ถูกต้องถูกต้องในท้องตลาด
ที่เป็นเป็นในท้องตลาดไม่ใช่นะครับผม
จะเป็นอีดี ทีเอถูกต้องครับ
อันนี้คือคีเลตจากธรรมชาติที่มาจากอะมิโน
ที่ อะมิโนหุ้ม
อ่า
ครับ
นั่นหมายความว่าเขาได้กิน
ทั้งในส่วนของตัวแร่ธาตุที่เราคีเลตแล้วก็อะมิโนด้วย
ที่ที่หุ้มนี้ได้กินด้วยนะครับพี่ๆอ่า
ที่หุ้มด้วย ครับ ได้กินด้วย
แล้วก็เวลาเอาไปให้พืชนี้ มันจะต่างกับที่ไม่มีคีเลตยังไงอาจารย์
ก็ตัวนี้มันใส่เราไปเต็มร้อยหนึ่งเนี่ย เราได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับแต่ถ้าไม่มีคีเลต
และ อ่าถ้าไม่มีคีเลต
พืชก็จะกินได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนั้นคือความต่างนะครับผม
เพราะฉะนั้นพี่เดี่ยวใช้คีเลตเข้าไปหนึ่งขวด
อ่า
ก็จะเท่ากับพี่เดี่ยวใช้ธรรมดาประมาณสักห้าขวด
อ่าห้าห้าเท่านะ
ห้าเท่าห้าเท่า
ห้าเท่า
อย่างน้อยนะครับอันนี้คืออย่างน้อยใช่ครับ
อย่างน้อย อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นประสิทธิภาพได้ดีกว่า
อ่าแล้วเอ่อ P-คีเลตที่เราจะเริ่มใช้ตั้งแต่ช่วงไหน
เอ่อจริง
ถ้าเป็นทุเรียน
ถ้าเป็นทุเรียนเนาะทุเรียนก็คือ เราเรียกมันว่าใช้ในเรื่องของการเปิดตาดอกเลย
อ่า
เริ่มตั้งแต่เปิดตาดอกมันจะทำให้เกิดกับ
คือคือหลังหลังใช้หลังทำแพ็คโค
ถูกต้องครับ
กี่วันใช้ได้
เออจริงๆสามวันก็เริ่มใช้ละ
สามวัน
สามวันเริ่มใช้ละ
อ่าฮะอ่า
เพราะมันจะกระตุ้นในเรื่องของตาดอกให้ออกสม่ำเสมอเนาะ
อ่า
ครับแล้วมันจะกระตุ้นจากตาดอกไปเป็นตาปูเนี่ยระยะเวลาตรงนี้มันจะใช้เวลาที่เร็วขึ้น
อ่าฮะ
ครับซึ่ง ระยะเวลาพวกนี้จำเป็นที่จะต้องใช้แร่ธาตุต่างๆที่ผมบอกเนี่ย ร่วมกับร่วมกับปุ๋ยเกล็ด
อ่าใครพี่พี่มีสูตรปุ๋ยเกรดก็เอาผสมต
อ่า ถูกต้อง
ัวนี้ได้เลยแต่อันอื่นๆที่ว่ามาเป็นขวดเป็นขวดเป็นขวดนั้นไม่ต้องแล้วนะ
ถูกต้อง ไม่ต้องละไม่ต้องละ
ครบอยู่ในนี้แล้ว
ใช้ตัวนี้กับปุ๋ยเกล็ด
พอ
ครับปุ๋ยเกล็ดเนี่ยเราจะต้องการให้มันมีอัตราส่วนคาร์บอนไนโตรเจนที่สูงขึ้น
อ่า อ่า
ก็คือคาร์บอนข้างหน้า ซี เอ็น ratio ที่เราคุยกันคุยกันอยู่
อ่าอ่าอ่าซีเรโช
เพราะเราไม่ต้องการไม่ต้องการไนโตรเจนละ
อ่าเราเราเราจะเอาไนโตรเจนลงละ
ทีเดียว ครับ
จะเอาตัว C ขึ้นอ่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดปุ๊บเนี่ยมันทดแทนในเรื่องของสูตรเปิดตาดอก ที่เป็นแคลเซียมขวดหนึ่งโบรอนขวดหนึ่ง
เออ
สาหร่าย ขวดหนึ่งฮอร์โมนขวดหนึ่งอะมิโนขวดหนึ่ง
อันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องละ
จบอยู่ในขวดนี้แล้วฉลากสีเหลืองนี่คือ P คีเลต
ครับ ครับ ถูกต้อง
อ่านะครับผมอ่า
ถูกต้องครับ
ใช้ช่วงไหนถึงช่วงไหนครับ P คีเลต
ก็คือช่วงเปิดตาดอกจนถึง
คือหลังหลังหลังทำแพ็คโคสามวันนะ
ช่วง ถูกต้องครับ
ใช้เลยตั้ง
ครับ
กี่วันครั้งอาจารย์
เออจริงๆเนี่ย ในช่วงนั้นอ่ะผมอยากให้ใช้สักเจ็ดวันครั้ง
เจ็ดถึงสิบห้าหรือว่าเจ็ดทีทียิ่งดี
เจ็ดถึงสิบห้าถ้าถ้าทีก็ยิ่งทียิ่งดี
ยิ่งทียิ่งดี
ยิ่งทียิ่งดีครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วใช้ไปจนถึงทุเรียนระยะไหนครับ
เอ่อจนถึงเลยหางแย้ไปแล้วเริ่มติดติดลูกละ นะครับเป็น
อ่า
ระยะมะเขือ
อ่าถ้าเท่าลูกมะเขือ
อ่า เท่าลูกมะเขือ
เอ่อ หางแย้ผมจะลดการหลุดร่วงได้ไหม
ก็ในเมื่อมันมีคีเลตแคลเซียมคีเลตโบรอนอยู่แล้วพี่เดียว
อ่ามี ไม่ใช่แคลเซียมโบรอนธรรมดา
ถูกต้องครับ
มีคีเลตหุ้ม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นข้อดีของมันว่าเอ่อสิ่งที่เราใส่เข้ามาในในการวิจัยที่เราเสร็จแล้วเนี่ยเราพบว่าหนึ่งขวดของตัวที่มันคีเลตเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเท่ากับห้าหกขวดของปกติ
อ่าฮะอ่าอ่า ครับ อืมเอาโอเคนะครับผมสำหรับพี่ๆที่กำลังอ่าไม่ใช่กำลังแหละทำทำพ่นอ่าลงสารแพคโคไปแล้ว อ่าแล้วจะใช้อะไรดีต่อใช้แนะนำเป็น P-คีเลตตัวนี้นะครับผม
ครับ
อ่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรระพีพันธ์แดงตันกีมากนะครับอาจารย์ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่เดียวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ